สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆไปกราบพระธาตุลำปางหลวงกันนะคะ วัดพระธาตุลำปางหลวงตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณ สิบแปด กิโลเมตร วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นปูชนียสถานที่สำคัญของจังหวัดลำปาง และเป็นวัดที่สวยที่สุดแห่งล้านนา และที่สำคัญวัดพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้ยังเป็นวัดที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต วัดพระธาตุลำปางหลวงไม่ได้มีความสำคัญสำหรับชาวนครลำปางเท่านั้นนะคะ ทุกวันนี้วัดลำปางหลวงเป็นแหล่งท่องเที่ยวของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ เราจะนำรถไปจอดบริเวณลานจอดรถของวัดที่อยู่ตรงข้ามวัดค่ะ จากนั้นจึงจะไปถ่ายรูปหน้าวัดกันนะคะ ท่านจะสังเกตเห็นว่าข้างหน้าวัดจะมีรถม้าคอยให้บริการนักท่องเที่ยว ไว้นั่งรถม้าเล่นกันนะคะ ตอนนี้หญิงมอกำลังจะเดินไปที่วัดนะคะ แดดร้อนมากค่ะ ที่บริเวณลานจอดรถจะมีข้าวแต๋นมีขนมนมเนยที่เป็นของฝากจากลำปาง รวมทั้งเสื้อผ้าราคาถูกๆขายด้วยนะคะ เดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึงหน้าวัดแล้วล่ะค่ะ ปกติแล้วจะเป็นคนเดินเร็วค่ะ ดูเหมือนจะไม่เหนื่อยนะคะ แต่ก็เหนื่อยมากค่ะ ร้อนด้วย เมื่อเราถ่ายรูปหน้าวัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราอ้อมไปเข้าประตูที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ จากนั้นเราจะได้ไปไหว้พระธาตุและกราบขอพรองค์พระเจ้าแก้วมรกตนะคะ ช่วงนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประปรายแล้วค่ะ ขอเซลฟี่กับม้าสวยสักแป๊บหนึ่งค่ะ ตรงนี้ปกติจะเป็นบันไดเดินขึ้นไปไหว้พระธาตุนะคะ แต่ช่วงนี้ทางวัดเขาปิดชั่วคราวค่ะ ต้องขับรถอ้อมไปอีกด้านหนึ่งค่ะ เชื่อกันว่าวัดนี้คู่กับคนเกิดปีฉลูค่ะ จะสังเกตเห็นว่าในบริเวณวัดจะมีรูปปั้นของวัวนะคะ อยู่จุดนี้ร้อนมากค่ะ เราจะขึ้นไปกราบองค์พระธาตุและองค์พระเจ้าแก้วมรกตข้างบนกันนะคะ มณฑปหลังนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าแก้วมรกต ซึ่งประดิษฐานอยู่ด้านในสุดนะคะ ส่วนด้านหน้าจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ของโบราณล้ำค่าที่หาดูได้ยากค่ะ ของโบราณทุกชิ้นจะจัดอย่างเป็นระเบียบเรียงรายในตู้นะคะ เราเดินเข้ามาถึงด้านในสุดแล้วนะคะ เรามากราบขอพรองค์พระเจ้าแก้วมรกตด้วยกันค่ะ หญิงมอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว คงจะได้รับความสุขไม่มากก็น้อยนะคะ ชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ